หญ้าไน ไผว่างัวบ่กินหญ้าไน นี่คุณทองแดงนี่ว่ารถเกี่ยวข้าว การกินหญ้า เฮ้ย หญ้าเขียวๆ งามๆ ท้องสิเข้า 7 เดือนแล้ว เอา กิน พู้น ว่ารถเกี่ยวข้าว <laughs> งัวน้อยๆ นี่เด้ อันน้อยๆ กินบ่ พู้น กินดีคือกัน มื้อแรกอาจสิบ่ค่อยกินปานใด โอเค